เจ็ด เรื่องจริงเกี่ยวกับตระกูลสิริวัฒนภักดีที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ เจ็ด เริ่มจากศูนย์จริงๆ คุณเจริญสิริวัฒนภักดี เกิดในครอบครัวจีนขายหอยทอดแถวสำเพ็ง จบแค่ป สี่ ทำงานตั้งแต่เด็ก ส่งเหล้าขายของก่อนจะเริ่มธุรกิจสุรา แล้วขยายไม่หยุดจนกลายเป็นเจ้าสัว อันดับที่ หก เบื้องหลังคือภรรยา คุณหญิงวรรณา คือแรงผลักดันสำคัญในการสร้างอาณาจักร ร่วมตัดสินใจแทบทุกอย่าง มีสายสัมพันธ์กับนักธุรกิจราชการ และดูแลลูกๆทั้งในบ้านและธุรกิจ อันดับที่ ห้า ส่งไม้ต่อให้ลูกครบทุกด้าน ลูกทั้ง ห้า คนแบ่งหน้าที่กันชัดเจน ท้าปนคุมไทยเบฟ ปนดดูแลอสังหา ลูกสาวคุมค้าปลีก เช่นบิ๊กซี และร้านโดนใจ สะท้อนระบบบริหารที่วางแผนมาดีมาก อันดับที่ สี่ เจ้าของอสังหาเบอร์ต้นของประเทศ ตระกูลนี้เป็นเจ้าของบริษัทอสังหาระดับพันล้าน ทั้ง Asset World Fraser Univenture รวมกันถือครองโรงแรม อาคารสำนักงาน และที่ดินทำเลทองทั่วไทย อันดับที่ สาม เชี่ยวชาญซื้อกิจการแบบมือโปร เจ้าสัวเจริญ ใช้กลยุทธ์ซื้อกิจการ เช่นบิ๊กซี เบอร์ลี่ ยุคเกอร์ และ เอฟ แอนด์ เอ็น ในสิงคโปร์ เพื่อขยายอาณาจักรอย่างก้าวกระโดด จนถือหุ้นในธุรกิจระดับภูมิภาค อันดับที่ สอง One Bangkok แลนด์มาร์คใหม่ของไทย โครงการ One Bangkok ใช้เงินลงทุน หนึ่งจุดสอง แสนล้าน เป็น mixed-use ใหญ่ที่สุดในไทย ตั้งอยู่ตรงมุมถนนวิทยุกับพระรามสี่ และกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ใหม่ของกรุงเทพ และอันดับที่ หนึ่ง รวยระดับประเทศ ฟอร์บจัดอันดับให้ตระกูลสิริวัฒนภักดี ติดหนึ่งในสามตระกูลที่รวยที่สุดในไทย มูลค่าทรัพย์สินรวมกว่า ห้าจุดหก แสนล้านบาท ครอบคลุมทั้งสุรา อสังหา ค้าปลีก และสื่อ และนี่คือ